วันนี้ต่ายจะพาทุกคนออกกำลังกายต้นขาเล็กได้ภายใน สิบ นาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะเรียกว่าท่า Sumo Squat Heel Raise นะคะ ให้ทุกคนกางขาออกกว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อยนะคะ ปลายเท้าเฉียงออกทางด้านข้างประมาณ สิบห้า องศานะคะ ให้ทุกคนดันก้นไปข้างหลังเหมือนเรานั่งลงที่เก้าอี้เตี้ยๆนะคะ แล้วก็ขึ้นพร้อมกับเขย่งเท้าตอนขึ้นนะคะ ท่านี้จะลดขาเบียดนะคะ ลดเซลลูไลท์ที่ต้นขาด้านหลังนะคะ หายใจเข้าตอนลงตอนขึ้นหายใจออก เราจะทำกันทั้งหมด สี่สิบ วินาที แล้วก็พัก ยี่สิบ วินาทีนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ อย่าให้เข่าแทงเลยปลายเท้านะคะ ดันก้นไปข้างหลังเยอะๆค่ะ ครบ สี่สิบ วินาทีแล้วนะคะ แล้วก็วิ่งเหยาะๆอยู่กับที่นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีก่อนที่จะไปท่าต่อไปของเรานะคะ ท่าต่อไปของเรานะคะ จะเรียกว่า Single Leg Deadlift นะคะ จะให้ทุกคนนะคะ วางเท้าไปข้างหน้า หนึ่งข้างแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆก้มตัว ลงนะคะ หลังตรงก้มแตะพื้น แล้วค่อยดันตัวกลับแบบนี้นะคะ จังหวะที่ลงไม่ก้มหลังนะคะ หลังตรงงอเข่าเล็กน้อย นะคะ แล้วค่อยๆดันตัวกลับ น้ำหนักอยู่ที่เท้าข้างที่วางอยู่ที่พื้นนะคะ ดึงตัวกลับช้าๆ ถ้าใครไม่ไหว ขาข้างหลังเอาวางพื้นได้นะคะ อ่า ท่านี้จะช่วยลดเซลลูไลท์ทาง ทางด้านหลังของต้นขาข้างที่ยืนได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าทำบ่อยๆ อ่า จะรู้สึก ร้าวๆล้าๆบริเวณต้นขาทางด้านหลังนะคะ หายใจเข้าตอนลงตอนขึ้นหายใจออกนะคะ ครบ สี่สิบ วินาทีแล้วนะคะทุกคน อ่า พัก ยี่สิบ วินาทีขย้ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สามของเราคือท่า Squat Hold Reverse Lunge นะคะ ให้ทุกคนทำท่า Squat นะคะ เดี๋ยวแต่ทำให้ดูทางด้านข้างนะคะ เปิดเข่าออกกว้างๆนะคะ จากนั้น ย่อตัวลงเหมือนเรานั่งเก้าอี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก้าวขาทีละข้างนะคะ ไปข้างหลัง ให้ลำตัวโน้มไปด้านหน้าเล็กน้อย เข่าย่อลงไปเกือบถึงพื้นนะคะ เข่าขาหลังนะคะ อ่า แต่เข่าข้างหน้าระวังอย่าให้เลยปลายเท้านะคะ เปิด เข่าออกกว้างๆไว้ค่ะทุกคน อ่า ทรงตัวไว้นะคะ เราจะสควอตไว้ตลอดเวลานะคะ ไม่มีการยืดตัวยืนขึ้นกลับเลยนะคะ ท่านี้ลดเซลลูไลท์ต้นขาด้านหลังและลดขาเบียดได้ดีมากค่ะ ครบแล้วค่ะ สี่สิบ วินาที พัก ยี่สิบ วินาทีนะคะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะ ท่าต่อไปนะคะ เรียกว่า side lunges นะคะ ให้ทุกคนยืนตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะ ก้าวขาหนึ่งข้างไปทั้งข้างนะคะ ตรงๆ ไกลๆ กว้างๆ เลยนะคะ ยาวๆ เลยนะคะ จากนั้นดันสะโพกไปทางด้านหลังนะคะ ไม่แทงเข่านะคะ ทุกคนห้ามแทงเข่าเป็นอันขาด ท่านี้ถ้าแทงเข่าจะปวดเข่าแล้วก็ไม่ได้ก้นไม่ได้ขาเราเลยนะคะ แต่ให้ทุกคนก้าวขาไปทางข้าง และดันก้นไปข้างหลัง จะเป็นสองจังหวะนะคะ ก้าวไปทางข้าง ข้างๆ ดันไปข้างหลัง ก้าวไปข้างๆ ดันไปข้างหลัง แบบนี้นะคะ ลงหายใจเข้าเกร็งท้อง ขึ้นเกร็งก้นถีบหายใจออก จังหวะที่ถีบ ถีบโดยออกแรงเท้าข้างที่อยู่ที่ไกลตัวของเรานะคะ สี่สิบ วินาทีค่ะ ท่านี้ลดขาเบียดทั้งด้านในแล้วก็กระชับก้น กระชับต้นขาทางด้านข้างด้วยนะคะ พัก ยี่สิบ วินาทีนะคะ มาค่ะ ท่าต่อไปท่าที่ห้านะคะ เราจะกลับมาทำ Single Leg Deadlift ของข้างอีกข้างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำกันนะคะ อ่า โดยเริ่มต้นที่วางขาหนึ่งข้างไว้ที่พื้น เหยียดขาหนึ่งข้างไปข้างหลัง ปลายเท้าจิกพื้นไว้นะคะ ขาหลัง ค่อยๆก้มตัวลงหลังตรงนะคะ แล้วค่อยๆทิ้งปล่อยน้ำหนักแขนเราลงไปให้จิ้มพื้นแล้วก็กลับขึ้นมาใช้การดันสะโพกไปข้างหลัง สังเกตว่าขาข้างที่ยืนพื้นของต่ายเนี่ยจะไม่ได้งอเข่าเยอะเลยนะคะ จะงอแค่เล็กน้อยจังหวะที่ต่ายดันสะโพกไปแค่นั้นเอง ใครไหวยกขาขึ้นหนึ่งข้างแบบนี้ได้ทรงตัวเอาไว้ แต่ถ้าใครทรงตัวยังไม่เก่งนะคะ ก็เอาเท้าจิกพื้นไว้นะคะ เท้าข้างหลังนะคะ จะรู้สึกเมื่อยๆบริเวณต้นขาหลังของข้างที่ยืนพื้นนะคะ อ่า ค่อยๆทำช้าๆนะคะ ไม่ก้มนะคะทุกคนหลังยังตรงขึ้นตรงลงนะคะ
ท่าต่อไปนะคะเรียกว่า static lunges นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ยืนช่องกว้างเท่ากับช่องกว้างของสะโพก แล้วก้าวขาหนึ่งข้างไปข้างหลังหนึ่งข้างไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆย่อตัวลงโดยที่ให้หัวเข่าข้างหน้าไม่เลยปลายเท้า และให้หัวเข่าข้างหลังเนี่ยย่อลงไปเกือบถึงพื้นเลยนะคะ ใช้สะโพกเป็นจุดหมุนนะคะ ไม่แทงเข่านะคะ น้ำหนักอยู่ที่เท้าของขาหน้านะคะ จากนั้นดันตัวขึ้นลง ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะ จะรู้สึกบริเวณขาหน้าและต้นขาด้านหลังและสะโพกนะคะ ท่านี้ช่วยลดเซลลูไลท์นะคะ ลดขาเบียด ทำให้ขากระชับก้นเด้งแน่นอนค่ะ
ครบแล้วนะคะ พัก ยี่สิบ วินาที ท่าต่อไปจะเป็นท่าเดิม แต่ว่าสลับไปทำขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ static lunges เซตท่านะคะ ก้าวขาหนึ่งข้างไปข้างหน้า หนึ่งข้างไปข้างหลัง ยืนให้มั่นคงนะคะ ก้าวให้กว้างนิดนึงนะคะ ขาหลังเนี่ยตวัดไปข้างหลังให้ไกลนิดนึงนะคะ จากนั้นย่อตัวลง เข่าหน้าไม่แทงไม่เลยปลายเท้านะคะ ขาหลังเนี่ยให้เข่างอลงไป เก้าสิบ องศาเกือบถึงพื้นเลยนะคะ ลำตัวด้านบนเนี่ยสามารถโน้มไปข้างหน้าได้แค่เล็กน้อย แต่ไม่ก้มหลัง แล้วก็ไม่ต้องหลังตรงจนเกินไปนะคะ ให้รู้สึกบริเวณต้นขาด้านหน้าและก้นสะโพก ค่อยๆทำตามจังหวะการหายใจนะคะ ไม่ต้องเร่งจังหวะนะคะ ควบคุมการทรงตัวเอาไว้ ตอนย่อลงหายใจเข้า ตอนขึ้นหายใจออกค่ะ ครบแล้วนะคะ ขย้ำเท้าอยู่กับที่ ยี่สิบ วินาทีนะคะ อ่า ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าที่ แปด ของเรา คือท่า curtsy lunge นั่นเองนะคะ จะให้ทุกคน ยืนช่วงกว้างเท่ากับช่วงกว้างของสะโพกนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆตวัดขาหนึ่งข้างไปข้างหลังเหมือนเราถอนสายบัวนะคะ แต่ขอให้ตวัดแบบแคบๆนะคะ ไขว้ขาแคบๆย่อลึกๆลงไปจนเข่าหลังเนี่ยเกือบถึงพื้นเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในท่านี้คือสะโพกต้องไม่บิดไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ สะโพกต้องขนานกันกับพื้น อ่ะไม่ใช่กับพื้นนะคะ กับกล้องนะคะ คือขนานกับด้านหน้าไว้ตลอดนะคะ ไม่มีการบิด อันที่ตวัดคือขานะคะ อ่า สี่สิบ วินาทีตอนลงหายใจเข้าตอนขึ้นเกร็งก้นหายใจออกค่ะ
ครบแล้วค่ะทุกคนมาค่ะ ต่อกันท่าสุดท้ายนะคะ เหลืออีกแค่ท่าเดียวนะคะ อ่าท่าต่อไปเรียกว่า standing นะคะ hip abduction นะคะให้ทุกคนยืนกางขากว้างๆนะคะ ยืนบนขาซ้ายนะคะ ขาเข่าซ้ายงอเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เตะขาขวาขึ้นทางด้านข้างแบบนี้นะคะ เกร็งสะโพกทางด้านข้าง เกร็งเอวทางด้านข้างขวานะคะ แล้วก็ยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ ไม่แทงเข่านะคะอ่าท่านี้จะได้เนื้อบริเวณสะโพกทางด้านข้างนะคะสำหรับคนที่ใส่กางเกงแล้วเนื้อมันชอบปริ้นออกมานะคะท่านี้ช่วยได้มากเลยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ทรงตัวเอาไว้ตอนเตะขึ้นเนี่ยหายใจออกนะคะ พอครบ ยี่สิบ วินาทีแล้วเราก็สลับมาทำอีกข้างนึงนะคะ ขาข้างที่ยืนเนี่ยงอเข่าไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทรงตัวอยู่ได้ตอนที่เราเตะขาอีกข้างนึงขึ้นแค่นั้นเองนะคะ หายใจเข้าตอนลงตอนขึ้นหายใจออกค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ
ครบแล้วค่ะทุกคน high five high five ใครทำสำเร็จ high five high five นะคะ สิบ นาทีครบแล้ว ถ้าใครทำสำเร็จแล้วรู้สึกปวดขาปวดก้นนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เวลาต่ายลงวิดีโอคลิปหน้า จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่มาออกกำลังกายด้วยกัน เก่งมากค่ะทุกคน บ๊ายบาย